กัดละ อันนี้โดนแน่นอนฮะ กัดแล้ว หุ้ย โอ้ย กระสับ นี่โดนนะโดนอันนี้โดน
ครับสวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Extreme นะครับใน Channel Extreme Fishing Lure นะครับสำหรับวันนี้ก็ จะมาตก ปลาช่อนนะครับซึ่งหมายก็จะเป็นบ่อร้างนะครับกลางทุ่งนานะครับซึ่ง ชาวนาเขาสูบน้ำมาไว้นะครับสำหรับทำนานะครับซึ่งสอบถามเขาแล้วเขาบอกว่าสามารถตกได้นะครับก็เลยลองมาตกดูนะครับก็มาดูกันแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับลองฝากนานารับชมด้วยแล้วกันนะครับไปชมกันเลยฮะ
กันละ นี่โดนแน่นอนฮะ กัดขนาดนี้ฮะนั่นฮะ โอ้ยสายมาพันอีก ถือว่าส่งสายไปแล้วกันนะฮะ สายพันนะนั่นนะ โอ้โห โหดจริง เนี่ยกัดโหด นั่นนะวัดบินเลยฮะ ตัวนี้กัดโหดมากนะครับ กัดแบบ2 step นะครับ นี่ฮะ กบยาง extreme ฮะ วัดบินไปเลยจ้า เนี่ย กบยาง extreme อยู่ในปากเลยนะ ตัวนี้ไซส์ก็ค่อนข้างที่จะสวย ประมาณ 3-4 ขีดนะ วัดบินเลยฮะ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ โอเคนะครับหลังจากได้ตัวแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมากลับมาใช้สีเทาเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ นี่ Extreme นะครับ เขียนโม V2 นะครับกบยาง Extreme เขียนโม V2 โอเค มาตัวที่2กันครับ กันไม่โดนนะนะ โอเค นี่ กัดดีจริงๆฮะกบยาง Extreme ฮะ เขียนโม V2 วัดเลยกันไม่โดนอีกแล้ว โอ้ยตัวใจ กัดโดนไหม โดนนะ ไม่โดนนะ โอ้ยเหี้ยกระซ้ำอะ นี่โดนนะโดนอันนี้โดน โดนนะอันนี้โดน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 ฮะ อันนี้โดนนะนั่นนะฮะ ใสสวยฮะ นี่ฮะ ใสสวยเลยกัดอยู่หลายรอบโอ้โหเกือบหลุด นี่ฮะโอ้โหเกือบหลุดนะนะดูสิ Extreme ฮะโอ้ เกี่ยวมาแค่นี้เกือบหลุด Extreme ฮะ เขียดโม V2 ฮะสีเทาเข้มฮะเกือบหลุดฮะนี่ถ้าเอาออกนี่เอาออกง่ายๆเลยนะ ดูครับ ใสสวย ใช้ได้อยู่ กัดอยู่ 3-4 ทีฮะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ